โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเซตอ่าที่จะปลอมลอกเบสของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แรกครับคัน คันของฮานามิครับ คันของฮานามินะครับ อันนี้ weight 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 สิบยี่สิบนะครับ weight สิบยี่สิบ ครับนะครับ คันนี้จะเป็น weight สิบยี่สิบนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วรอกก็จะเป็น รอกของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะจะไม่ได้แล้วนะครับ สีแดงดำที่ผมซื้อมาสั่งสั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ตีได้โคตรไกล โดยรวมว่าเนี่ยคุ้มคุ้มราคามันคุ้มค่ากว่าพวก แบบ ตีง่ายกว่าราคา พันสองพันอ่ะเออ อันนี้มันจะไม่มีเสียงวีดนะครับ มันจะไม่มีเสียงชิป มันตีแบบฮุอย่างเงี้ยมันจะแบบ ปกติทั่วไปอ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รอก แล้วก็สาย บี อี ก็จะเป็นสาย บี อี ของ Job Super Base นะครับ ค่ายดังเลย อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว สาย บี อี ของ Job Super Base นะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นร้อยเมตรนะครับ จะเป็นร้อยเมตร ผมใส่เอามาแค่นี้พอนะครับ ไม่อยากใส่เยอะ ก็จะมีอยู่หลายสีนะครับ รวมมารวมประมาณ ห้าสีอะสลับกันนะครับห้าสีสลับกัน อันนี้ร้อยเมตรนะครับ แต่ผมใส่ ใส่ไปแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน่วงแม่เหล็กนะครับ หน่วงแม่เหล็กผมปรับไปที่เบอร์หนึ่ง เห็นไหมเนี่ย เบอร์หนึ่งนะครับ เราจะมาแกะเปิดระบบหน่วงแม่เหล็กให้ทุกคนดูกัน วันนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้รอกลื่นนะครับ ถอดสปูลออกมานะครับ ถอดสปูลออกมาเสร็จปุ๊บนะครับคูณกับ เอ่อ หน่วงแม่เหล็กนะครับ แล้วให้เรานะครับ มีน้ำยาเอ้ย ถ้าเรามีน้ำยาตัวเนี้ย มันจะช่วยหล่อลื่นนะครับ ให้เรานะครับใส่ไปตรงด้านนี้นะครับ ใส่ไปตรงด้านนี้ของสปูลนะ แล้วก็ หน่วงแม่เหล็กก็จะใส่ไปตรงนี้นะครับ มาใส่หน่วงแม่เหล็กกันก่อนเลย แม่เหล็กเอาพอดีพอดีครับ นี่นะผมใส่ไปแล้วนะ เป็นน้ำน้ำก็คือน้ำมันนี่แหละ สปูนนะครับ สปูนเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ตับผิดด้านอีก ครับ ผมใส่ไปแล้ว เป็นน้ำมัน เดี๋ยวเราจะมา ใส่ท่อรอกเหมือนเดิมนะครับวิดีโอเก่าก็ก็เหมือนเดิมครับเหมือนตอนที่เราแกะมา อ่าใส่สปูนเสร็จแล้วครับ ตามด้วยระบบหน่วงแม่เหล็ก หนึ่งนะครับ โอเค ตามด้วยหน่วงแม่เหล็กนะครับ หน่วงแม่เหล็ก ครับเสร็จแล้ว งั้นเรา หมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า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  สำหรับผมผมว่าลื่นเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคันรอกสาย และเหยื่อยังไม่มา เหยื่อเดี๋ยวรอรับชม วันที่ สิบ สิบสี่ สิบห้าเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ผมอยากมีผู้ติดตามแบบ ดังๆอะครับทุกคนผมขอด้วยครับ ผมขอ ขอติดตามกันตลอดไปนะครับไม่ทอดทิ้งกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่ติดใครที่ติดตามผมนะครับ ใครที่ติดตามผมถึง สองเดือนผมจะมีแจกของรางวัลนะครับแจกของรางวัลก็คือหนึ่งครับคันสปินไม่ใช่คันนี้นะคันสปินนะครับ คันสปินแล้วก็รอกด้วยนะครับ ก็จะมีสองรางวัลนะก็คือหนึ่งคันสปินนะครับจะเป็นคัน คันยาวประมาณนี้เลย ยาวประมาณเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันยาวกี่เมตร คันสปินนะครับแล้วก็รอกสปิน แต่สายนะครับผมไม่ได้ให้สายไปด้วยนะสายมันจะหมดอยู่แล้ว ก็เลยไปหาสายใส่กันเองนะครับทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ ก็ สองรางวัลนี้ใครอยากได้ติดตามผมให้ครบสองเดือน นะครับ และใครติดตามครบสองเดือน สามารถทักเฟซผมมาได้เฟซผมจะขึ้นได้ตรงนี้ เฟซผมนะครับ แล้วก็ พอทักเฟซผมไปปุ๊บทักไปว่าพี่ครับผมติดตามพี่ได้สองเดือนแล้ว เราก็ต้อง แบบ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็จะมีข้อทดสอบนะครับว่า ชื่อช่องผมชื่ออะไร แล้วก็ อ่ะแล้วผมจะบอกราคาตัวนี้ก่อนนะครับคัน จำไว้ดีๆนะผมจะถามเกี่ยวกับชุดนี้ด้วยนะครับ คันฮานามิสามร้อยผมซื้อมานะที่ตลาด วันนี้จะเป็นรอกสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทสายเก้าสิบเอ็ดบาท นะครับผมจะถาม จะถามเกี่ยวกับ ว่าที่เจ้าผมชื่ออะไรแล้วก็อันนี้อันละเท่าไหร่แล้วก็อันนี้อันละเท่าไหร่นะครับถ้าใครตอบถูกก็เอาไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ